สวัสดีพี่น้องชาวไร่อ้อย ชาวนา ชาวสวนทั่วประเทศเด้อครับ มื้อนี้แหลมฉลาด Channel สิพามาเบิ่งอีกมุมหนึ่งของวงการอ้อยบ้านเฮา ที่บ่ได้มีแต่ดราม่า บ่ได้มีแต่ควันไฟ บ่ได้มีแต่เสียงด่า แต่มันกำลังมีความพยายามเกิดขึ้นอยู่จริงๆ ข่าวมื้อนี้คือข่าวของกลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรือง ที่ออกมาประกาศชัดเจนเด้อครับว่า ฤดูการผลิตอ้อยปี 2568/2569 สิเดินหน้าแผนยั่งยืน สนับสนุนอ้อยสด อ้อยสะอาด ลดการเผาอย่างจริงจัง บ่แม่นเว้าลอยๆ พี่น้องเอ้ย เรื่องอ้อยไฟไหม้ เรื่อง PM 2.5 มันเป็นแผลใหญ่ของสังคมไทยมาหลายปี ชาวไร่ก็ถูกมองเป็นผู้ร้าย โรงงานก็ถูกเพ่งเล็ง แต่ถามจริงๆ เด้อ ถ้าบ่มีแรงจูงใจ บ่มีทางเลือก บ่มีเครื่องมือ แล้วสิให้พี่น้องตัดอ้อยสดได้จั่งใด อันนี้ล่ะครับ ที่กลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองเขาพยายามขยับ เขาออกแบบมาตรการมารองรับ ให้เกษตรกรเปลี่ยนได้จริง บ่แม่นเปลี่ยนเพราะถูกบังคับ อย่างโครงการเคนฮีโร่ ฮีโร่อ้อยสดศรีเทพ อันนี้แหลมฉลาดขอชื่นชมเด้อ เพราะบ่ได้แค่สั่ง แต่เอาเกษตรกรต้นแบบมายืนเป็นฮีโร่ ให้พี่น้องเห็นกับตาว่าตัดอ้อยสดแล้วมันอยู่ได้ มันไปต่อได้ มันบ่ได้เจ๊งอย่างที่หลายคนกลัว ยังมีโครงการ PS Care for You ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า แคร์ แคร์คู่ค่าชาวไร่ แคร์ตั้งแต่ให้ความรู้ เทคนิคการผลิต ไปจนฮอดการรับซื้ออ้อยสดในราคาที่เป็นธรรม อันนี้สำคัญหลายเด้อพี่น้อง เพราะถ้าราคาอ้อยสดบ่จูงใจ ไผสิอยากเสี่ยง บ่แม่นแค่นั้นเด้อ เขายังร่วมมือกับสมาคมชาวไร่อ้อย หน่วยงานท้องถิ่น อบต. ผู้นำชุมชน ตั้งทีมลาดตระเวนเฝ้าระวังการลักลอบเผาอ้อย อันนี้คือการแก้ปัญหาเชิงรุก บ่ได้รอให้ไฟไหม้แล้วค่อยมาด่า มันคือการป้องกันก่อนเกิดเหตุ ในหลายพื้นที่ อย่างพิษณุโลกก็มีการลงนามความร่วมมือ คุ้มครองอ้อยไฟไหม้ ยกระดับมาตรฐานอ้อยสด บางพื้นที่ถึงขั้นสนับสนุนรถตัดอ้อยให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ถามจริงนะครับ ถ้าบ่เอาจริงขนาดนี้ เขาสิบ่ลงทุนดอก ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องใบอ้อย จากของเหลือทิ้ง จากของที่ต้องเผา เขาเอามาแปรรูปเป็นเส้นใยทอผ้า เป็นเชื้อเพลิงชีวมวล ลดการเผา แถมเพิ่มรายได้ให้ชุมชน อันนี้แหละครับ คือคำว่ายั่งยืนที่จับต้องได้ มาถึงตรงนี้ แหลมฉลาดขอเว้าความเห็นตรงๆ เด้อ นโยบายแบบนี้บ่ได้สมบูรณ์แบบ 100% ดอก แต่มันดีกว่ายืนเฉยๆ แล้วปล่อยให้ไฟไหม้ ปล่อยให้ฝุ่นลอย แล้วโทษกันไปมา การลดการเผาบ่แม่นหน้าที่ชาวไร่อย่างเดียว โรงงานต้องช่วย รัฐต้องหนุน สังคมต้องเข้าใจ แล้วแบบนี้แหละครับ ถึงสิไปต่อได้จริง ถ้าแผนนี้เดินต่อเนื่อง อ้อยสดเข้าสู่โรงงานหลายขึ้น PM 2.5 ก็สิลด ภาพลักษณ์ชาวไร่อ้อยก็สิเปลี่ยน รายได้ก็มีความมั่นคงหลายขึ้น สุดท้ายนี้แหลมฉลาดอยากฝากว่า บ่ต้องรักกันหมดทุกฝ่ายดอก แต่อย่าเกลียดกันโดยบ่ฟังเหตุผล เพราะอ้อยต้นหนึ่งกว่าจะได้เข้าหีบ มันมีเหงื่อ มีน้ำตา มีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรอยู่ในนั้น มื้อนี้แหลมฉลาด chanel ขอสรุปสั้นๆ ข่าวนี้บ่แม่นข่าวสวยหรู แต่มันคือสัญญาณว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังค่อยๆ เดิน ช้าได้แต่ขอให้เดินจริง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตาม ฝากกดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แหลมฉลาด chanel แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ